เวลาพูดถึงคำว่าอาหารต้นทางหลายคนอาจนึกถึงอาหารพื้นบ้าน หรืออาหารจากชุมชนที่ยังคงความดั้งเดิมไว้ แต่จริงๆแล้วอาหารต้นทางไม่ได้หมายถึงแค่เมนูท้องถิ่นครับ มันคือแนวคิดในการมองอาหารตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการผลิต ไปจนถึงตอนที่มันมาถึงจานของเรา เรากำลังพูดถึงที่มาของวัตถุดิบ การปลูก การเลี้ยง วิธีแปรรูป และเส้นทางทั้งหมดที่อาหารหนึ่งจานเดินทางผ่านมา อาหารที่เรากินจึงไม่เป็นเพียงรสชาติ แต่เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงผู้คนสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของเราเข้าด้วยกัน ลองนึกภาพชามข้าวสวยหนึ่งชามครับ ข้าวเมล็ดนั้นอามาจากนาข้าวอินทรีย์ในจังหวัดเชียงรายที่ชาวนาเลือกไม่ใช้สารเคมี เขาอาจต้องใช้แรงกายมากขึ้น แต่ได้ผลผลิตที่สะอาดกว่า และรักษาดินไว้ให้รุ่นต่อไป ข้าวชามนี้จึงไม่ใช่แค่พลังงาน แต่มันคือพลังชีวิตจากต้นทางจริงๆ เวลาพูดถึงคำว่าอาหารต้นทาง หลายคนอาจจะยังงงๆ ว่าหมายถึงอะไรกันแน่ บางคนคิดว่าเป็นแค่ของกินพื้นบ้าน หรืออาหารชาวบ้านที่ทำแบบดั้งเดิม แต่จริงๆ แล้วมันลึกกว่านั้นครับ เพราะต้นทางของอาหารหมายถึงทุกขั้นตอนที่เกิดขึ้นก่อนอาหารจะมาวางอยู่ตรงหน้าเรา ตั้งแต่ดิน น้ำ เมล็ดพันธุ์ คนปลูก วิธีเลี้ยง การขนส่ง ไปจนถึงมือของคนที่ปรุง เรากำลังพูดถึงเส้นทางชีวิตของอาหารหนึ่งคำที่เดินทางผ่านผู้คนมากมาย ผ่านสภาพดินฟ้าอากาศ ผ่านความตั้งใจของเกษตรกร และบางครั้ง ก็ผ่านกระบวนการที่เราอาจไม่เคยรู้เลยว่ามีอยู่ ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ สมมติว่าเรากินข้าวกับไข่ดาวจานหนึ่ง ข้าวมาจากไหน เมล็ดพันธุ์นั้นปลูกด้วยวิธีใด ใช้ปุ๋ยเคมีหรือเปล่า ไข่ฟองนั้นมาจากกับฟาร์มแบบไหน ไก่ถูกเลี้ยงในกรงแน่นๆ หรือปล่อยให้เดินอิสระ เพียงแค่จานเดียวเราก็เห็นแล้วว่าต้นทางของอาหารมันซับซ้อนกว่าที่คิด ในเมืองใหญ่ คนจำนวนมากอาจไม่เคยเห็นต้นข้าวจริงๆ หรือไม่รู้ว่าไข่ไก่หนึ่งฟองใช้เวลาเท่าไรในการผลิต สิ่งเหล่านี้ทำให้เราห่างไกลจากอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ เรากินโดยไม่รู้ที่มา กินโดยไม่รู้ว่ามีใครเหนื่อยเพื่อสิ่งนั้น นี่แหละครับที่แนวคิดเรื่องอาหารต้นทางอยากชวนให้เรากลับไปมองใหม่ อาหารที่มาจากต้นทางที่ดีมักเริ่มจากดินที่ดี ดินที่ไม่ถูกทำลายด้วยสารเคมีมากเกินไป ชาวนาที่ปลูกข้าวแบบอินทรีย์เขาไม่เพียงแต่ผลิตข้าวเพื่อขาย แต่เขากำลังดูแลผืนดินให้ยังมีชีวิตต่อไป เมื่อดินสมบูรณ์ พืชก็แข็งแรง เมื่อพืชแข็งแรง สัตว์และคนที่กินพืชเหล่านั้นก็แข็งแรงตามไปด้วย มันเหมือนวงจรชีวิตที่เชื่อมโยงกันอย่างเงียบๆ แค่เราอาจไม่เคยสังเกตเห็น เคยมีเกษตรกรในภาคเหนือคนหนึ่งเล่าไว้ครับ ว่าเขาเลือกกลับไปทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมีหลังจากที่ลูกชายป่วยจากภูมิแพ้ เขาเริ่มสังเกตว่าอาหารที่ซื้อมาจากตลาดในเมืองมีรสชาติแปลกๆ และมีกลิ่นไม่เหมือนเมื่อก่อน พอเริ่มกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ เขาบอกว่าไม่เพียงข้าวของเขารสชาติดีขึ้น แต่ลูกชายก็แข็งแรงขึ้นด้วย นี่คือตัวอย่างของอาหารต้นทางที่ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นการลงมือทำจริง เพราะต้นทางของอาหารไม่ได้สร้างสุขภาพเฉพาะผู้กิน แต่ยังรักษาสุขภาพของผู้ปลูกด้วย ในอีกมุมหนึ่งของประเทศ มีชุมชนเล็กๆ ที่รวมกลุ่มผลิตผักปลอดสารส่งให้โรงเรียนในพื้นที่ เขาไม่ได้ผลิตเพื่อธุรกิจใหญ่โต แต่ผลิตด้วยใจอยากให้เด็กได้กินของดี ผักที่ปลูกในดินของชุมชนถูกส่งตรงไปยังครัวกลางของโรงเรียนทุกเช้า เด็กนักเรียนจึงได้กินอาหารที่สดใหม่ในแต่ละวัน และที่สำคัญ พวกเขาได้รู้ว่าอาหารที่อยู่บนจานมาจากใคร เด็กบางคนถึงกับพูดว่ากินผักที่ลุงปลูกอร่อยกว่าในร้านอีกครับ คำพูดง่ายๆ แต่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อเรารู้จักต้นทางของอาหาร เราก็เริ่มรู้จักคุณค่าของมันมากขึ้น แต่ในชีวิตประจำวันของคนเมือง อาจไม่ง่ายที่จะเข้าถึงอาหารแบบนี้ เพราะของส่วนใหญ่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมักผ่านการขนส่งจากที่ไกลๆ มีการแช่แข็ง การแปรรูป หรือการแต่งสีแต่งกลิ่นเพื่อให้ดูน่ากิน แม้มันจะสะดวก แต่ก็มาพร้อมกับคำถามว่า อาหารนั้นยังคงคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้มากแค่ไหน อาหารที่ผ่านการแปรรูปหลายขั้นตอน มักสูญเสียสารอาหารไปไม่น้อย วิตามินบางชนิดหายไปเมื่อโดนความร้อน โปรตีนบางส่วนเปลี่ยนสภาพ และรสชาติธรรมชาติที่แท้จริงก็ค่อยถูกแทนด้วยเครื่องปรุง เราจึงเห็นคนรุ่นใหม่เริ่มกลับไปหาของพื้นบ้านมากขึ้น บางคนหัดปลูกผักเล็กๆในกระถาง บางคนไปเรียนรู้การทำน้ำพริกเอง แม้จะดูเล็กน้อย แต่เป็นการเชื่อมโยงตัวเองกลับไปยังต้นทางของอาหารอย่างแท้จริง คำว่าอาหารต้นทางยังพาเราไปไกลกว่าความอร่อยนะครับ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วย เมื่ออาหารมาจากแหล่งที่ใกล้เรา เราลดการใช้พลังงานในการขนส่ง ลดคาร์บอนไดออกไซด์จากรถบรรทุกและเครื่องบิน และยังช่วยให้เศรษฐกิจท้องถิ่นหมุนเวียนอยู่ในชุมชน บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าวงจรอาหารแห่งความรับผิดชอบ เพราะทุกคนในวงจรต่างมีส่วนในการดูแลโลกไปพร้อมกัน เกษตรกรผลิตอย่างยั่งยืน ผู้บริโภคเลือกอย่างรู้ที่มา ร้านอาหารก็เลือกใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรที่รู้จัก เส้นทางสั้นลง แต่คุณค่ากลับเพิ่มขึ้น มีตัวอย่างหนึ่งจากภาคใต้ครับ เจ้าของร้านอาหารพื้นบ้านคนหนึ่ง ตั้งใจใช้ปลาทะเลที่ชาวประมงในหมู่บ้านจับเอง เขาไม่สั่งปลาจากเรือใหญ่ เพราะรู้ว่าเรือลากทำลายระบบนิเวศ แม้ปลาที่ได้จะมีปริมาณน้อยกว่า แต่ทุกครั้งที่เขาซื้อจากชาวประมงท้องถิ่น เงินที่จ่ายออกไปก็กลับเข้าสู่ชุมชนโดยตรง นั่นคืออาหารต้นทางที่สร้างความยั่งยืนทั้งต่อผู้คนและทะเล ในโลกปัจจุบัน ความสะดวกกลายเป็นสิ่งสำคัญ เราอยากได้อาหารเร็วๆ ง่ายๆ เพียงแค่กดโทรศัพท์ไม่กี่ครั้งอาหารก็ส่งถึงบ้าน แต่บางครั้งความสะดวกนั้นทำให้เราลืมตั้งคำถามว่าต้นทางของอาหารนี้คืออะไร มันผ่านมือใครมา ใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง หรือบางที มันอาจมาจากโรงงานที่ผลิตวันละหลายหมื่นชิ้น โดยไม่มีใครรู้ว่าใครคือคนปลูกวัตถุดิบจริงๆ แต่ถ้าเราหยุดถามตัวเองสักนิด เราจะเริ่มเห็นเส้นทางของอาหารที่อยู่ตรงหน้า เราจะรู้ว่าไก่ที่อยู่ในจานนี้เคยกินอะไร ผักที่อยู่ในชามนี้เคยเติบโตดินแบบไหน และเราจะรู้ว่าสุขภาพของเราไม่ได้เริ่มต้นแค่ตอนที่เรากิน แต่มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ใครบางคนปลูกอาหารนั้นให้เรา มีคนบอกว่าเราคือสิ่งที่เรากิน แต่ถ้าเรามองให้ลึกอีกนิด เราคือผลลัพธ์ของต้นทางทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เรากินด้วยครับ เรากินสิ่งที่สะท้อนวิถีชีวิตของผู้คน ของธรรมชาติ และของระบบอาหารทั้งโลก ดังนั้นการกินอาหารจากต้นทางที่ดี ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสุขภาพกาย แต่มันคือการให้ความเคารพต่อชีวิตทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในจานนั้น เป็นการขอบคุณโดยไม่ต้องพูดคำว่าขอบคุณ แค่เรารู้ที่มา เราก็จะกินอย่างระมัดระวังมากขึ้นโดยธรรมชาติ บางคนอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด อย่างการไปตลาดสดแทนซูเปอร์มาร์เก็ต ลองคุยกับคนขายถามว่าผักนี้มาจากสวนไหนครับ หรือปลานี้จับจากที่ไหน เพียงแค่คำถามสั้นๆ เราก็เริ่มสร้างความสัมพันธ์กับต้นทางของอาหารแล้ว คนขายจะเริ่มรู้ว่าเราสนใจจริง และเขาเองก็ภูมิใจที่จะเล่า และเมื่อเราเริ่มรู้จักแหล่งที่มาของอาหาร เราจะเริ่มเห็นความแตกต่าง ทั้งในรสชาติความสด และความรู้สึกเวลาได้กินในบางพื้นที่ของไทย ชาวบ้านเริ่มเปิดตลาดชุมชนเล็กๆขึ้นมาเอง ขายเฉพาะของที่ปลูกเองทำเองไม่ใช้สารเคมี ตลาดแบบนี้อาจจะไม่ได้มีของครบทุกอย่าง แต่ทุกอย่างที่มีรู้ที่มาได้ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอาหารที่มีหน้ามีชื่อมีที่มา อาหารที่ทำให้คนกินกับคนปลูกได้มองตากัน อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ มีกลุ่มแม่บ้านที่รวมตัวกันทำข้าวเกรียบจากข้าวอินทรีย์ของชุมชน พวกเขาไม่ได้ใช้สีผสมอาหาร ไม่ใส่ผงชูรส แต่ใช้ข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกเอง ข้าวเกรียบแผ่นบางๆนี้ถูกขายในตลาดท้องถิ่น รายได้แม้ไม่มาก แต่ทุกคนในกลุ่มพูดเหมือนกันว่า ภูมิใจที่ได้ขายของที่ปลอดภัยให้คนในหมู่บ้านกิน นี่คือความหมายของคำว่าสุขภาพจากต้นทางที่แท้จริง อาหารต้นทางไม่ได้จำกัดแค่เกษตรอินทรีย์นะครับ แต่มันคือระบบคิดที่เห็นคุณค่าของทุกขั้นตอน แม้เกษตรกรบางคนจะยังใช้ปุ๋ยเคมีบ้าง แต่เขาก็อาจจะลดลงเรื่อยๆ เพื่อปรับให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเอง หรือบางชุมชนยังเลี้ยงสัตว์แบบธรรมดา แต่เพิ่มความใส่ใจเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ ทุกการปรับ คือก้าวเล็กๆ ที่พาเราเข้าใกล้อาหารต้นทางมากขึ้น และถ้าเรามองลึกลงไปอีกหน่อย อาหารต้นทางยังสะท้อนวัฒนธรรมการกินของคนไทย อย่างเช่นน้ำพริกผักต้มข้าวสวย ของพวกนี้ไม่แค่มีคุณค่าทางอาหาร แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวของภูมิภาคและความสัมพันธ์ของผู้คนกับธรรมชาติ ผักที่ขึ้นในฤดูฝนก็มีรสหนึ่ง ผักหน้าหนาวก็อีกแบบหนึ่ง การกินตามฤดูกาลคือการกินที่เคารพต้นทางของธรรมชาติ เมื่อเรากินของตามฤดู เราจะได้อาหารที่สดอร่อย และใช้ทรัพยากรน้อย ไม่ต้องขนส่งจากไกลๆ ไม่ต้องใช้สารเร่ง ร่างกายเราก็ได้รับสิ่งที่เหมาะกับช่วงเวลาเช่น ฤดูร้อนกินของเย็น ฤดูหนาวกินของอุ่น นี่คือภูมิปัญญาที่คนโบราณรู้โดยไม่ต้องมีตำรา สุดท้ายแล้ว อาหารต้นทางไม่บอกให้เราต้องเลิกกินของสะดวกหรือของแปรรูปทั้งหมด แต่มันแค่ชวนให้เรามีสติมากขึ้นในทุกคำที่กิน ให้เรารู้ว่าคำนี้มาจากไหน ใครอยู่เบื้องหลัง แล้วค่อยๆ ปรับให้การกินของเราเป็นมิตรกับทั้งร่างกายและโลกใบนี้ เพราะในแต่ละวันเราอาจจะเลือกไม่ได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเลือกได้สักนิด ถ้าเรารู้ที่มา ถ้าเรากินด้วยความเข้าใจ นั่นก็ถือว่าเราได้กลับไปสัมผัสต้นทางของชีวิตแล้วครับ เมื่อเรามองเห็นต้นทางของอาหาร เราก็จะเห็นคุณค่าของมันชัดขึ้น ไม่ใช่แค่คุณค่าทางโภชนาการ แต่เป็นคุณค่าของความตั้งใจและความร่วมมือของผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง อาหารต้นทาง จึงไม่ใช่เพียงเทรนด์เพื่อสุขภาพ แต่คือวิถีคิดใหม่ที่ทำให้เรากินด้วยความรู้สึก และสำนึก และเมื่อเรากินอย่างรู้ที่มา เราก็จะเริ่มเชื่อมโยงตัวเองกลับไปสู่ธรรมชาติอีกครั้ง ขอให้ทุกคำที่คุณกิน เป็นคำที่รู้สึกถึงต้นทางของชีวิตนะครับ